อ๋อนี่ไงปลาร้า มานี่มานี่มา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 
มันนานแล้วดิมันหลุดอะดิ
ฮะ อะไรเหรอใส่พริกใส่พริกใส่พริกเร็วรีบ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  ทำเลยทำเลย มานี่เอามานี่เอามาดูในครกนี่เอามาดูในครกนี่มา ไม่เอาอ่ะ
ใจเย็นก่อน
มามามาสวัสดีครับผมวันนี้เรามานี่นะน้ำปลาร้า นี่น้ำตาลน้ำตาล ไม่ต้องใส่เยอะเพราะเราเป็นเบาหวาน นี่มีที่ตำอ่ะก็ตำในห้องน้ำเลยนะเอานะ เฮ้ยไม่ใช่ห้องน้ำอันนี้เขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ โอ้โหมีโคตรคม นี่ไม่เป็นใจเลย ใส่มะเขือเทศเลย ส้มตำเราไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะ ใส่ใจก็ใส่ครกก็ใส่น้ำปลาร้าอร่อยเลย
วันนี้น้องฟ้าถามว่าเปลี่ยนบรรยากาศเหรอครับพี่แก้ว
ใช่ใช่ใช่บรรยากาศเนี่ยบรรยากาศดีดี โอ้โห นี่โคตรคมเลย ใส่มะนาวไป อุ้ยหอมอ่ะ น้ำปลาร้าเลย มันไม่มีอะไรใส่เลยใช่ไหม น้ำปลาร้ายังไม่ใส่ ใส่ผงชูรสก่อนดีกว่า ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายผ้าเช็ดมืออย่างดีเลย นี่ครับใส่ผงชูรสไม่ต้องเยอะนะผมเพราะน้ำปลาร้าเราเจ้มจนอยู่แล้ว มาใส่ป่ะ มะนาวเหมือนไม่เปรี้ยวเลย เดี๋ยวพี่หวานกินไม่ได้เดี๋ยวต้องใส่เผื่อพี่หวานได้ข่าวพี่หวานไม่กินอยู่เลย นี่จะคมไปไหน หอมอ่ะน้ำลายแตกจ้วกเลย นี่ใส่น้ำปลาร้ามา
อืมหอมหอมหอม อุ้ย
หนึ่งจอก สองจอก
โอ้
น้ำปลาร้าหอมฟุ้งทั่วห้องแล้ว
ใช่แยกไม่ออกเลยว่ากินอะไร
ดูในครกหน่อยโอ้ย เค็มมาก คนสุดไหลสุด
กินก่อน อร่อยอ่ะอ่ะใส่เส้นมะละกอ
180,000อยู่ที่180,000
180,000อ่ะใส่มะละกอไป
อืม เป๊ะ
ดูสีดิ หอมไหม
อืม อืม
อร่อย
ชิมหลายทีจัง
อร่อยอ่ะมา อ๋อ
เร็วๆจะได้เรียกคนมา
หิวแล้ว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 
มีคลิปเปล่าๆมีปะ
เอ้ยปกติเราตำส้มตำนี่คนมันจะมาลุมมาตุ้มเลยนะ
นั่นน่ะสิ
นั่งบนโถส้วมเลย
วันนี้ไม่มีใครมาเลยอ่ะ ฮะ ฮัลโหล อยู่ไหนกันหมด
โอ้ย
โอ้ย
ฮะ เขาไปนั่งอยู่ข้างในหลบข้างในหมดเนี่ย เอาขวดปลาร้าลองตั้งเขาเนี่ยหรือว่าจะวางไว้นี่เนี่ย
ได้หมด
อร่อยอะไฮอร่อยปะ
อร่อยมาก
เอาเผ็ดแล้วครับเผ็ดแล้ว
วันนี้เรียวๆไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
เผ็ดหวาน
ไม่มีใครมาช่วยเราเลย
ใช่
ตายแล้ว
เผ็ด
แวะเมื่อเช้ากินไนกี้ไฟโต้ไปด้วยนะประเด็น จ้ะ เรียบร้อยแน่งานนี้
อะไรเสียงอะไรซุดซัดทำอะไรกันห้อง
เผ็ด
มึงทำอะไรกันห้องน้ำ
มันร้อนไงห้องน้ำมันพัดลม
อ๋อ
ร้อน ไม่เผ็ดเนาะลุงเนาะ
ไม่เลย
ไม่เผ็ดเลย ลุงร้อนไงลุงที่ร้อนไง
ใช้น้ำปลาร้าสูตรอะไรเนี่ย
สูตรตำสูตรกลางสูตรพริก
สูตรตำสูตรแกงสูตรน้ำพริกนี่เลยนะคะขวดนี้ขวดเดียวครบจบ อยากทำเมนูไหนก็ทำได้หมดเลย
ไม่เคย ใช่
ทำยำได้ด้วยนะไม่จำเป็นที่จะตำอย่างเดียวนะคะ
สูตรยำมันก็มีเราไม่ได้เอามา
ค่ะ แต่สูตรนี้ก็ตำได้ยำได้ ทำไงให้หมดดีนะ
เผ็ดอ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้บอกไม่เผ็ดอยู่เลย
มีบอกปวดขี้ปวดท้องไม่บอกปวดท้อง
ห้องน้ำไม่ว่างนะตอนนี้
ไม่ไหวแล้วฮะ ไปคลิปเลยเผ็ดละ เผ็ดนะ
นี่นะคะน้ำปลาร้าสูตรตำสูตรแกงสูตรน้ำพริกนะคะขวดนี้
เป็นไงคนดูเป็นไงบ้าง
ขวดละ 55 บาท
ฮะ
12 ขวดส่งฟรีนะคะใครสนใจนะคะสั่งซื้อมาได้เลยแต่ใครไปเจอกันวันงานลพบุรีนะคะพรุ่งนี้นะคะบอกเลยว่าส่งฟรีตั้งแต่ขวดแรกนะคะทุกอย่างนะคะไปอุดหนุนสินค้ากันได้นะคะ
พรุ่งนี้
เข้มข้นมากเป็นน้ำปลาร้าปลากระดี่ล้วนๆนะคะทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย